ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ FM 103 MHz
วันนี้ฝุ่นบ้านเราตกดิวิชั่นไปแล้วนะครับ <laughs> บ้านเรานี่ตกดิวิชั่นฝุ่นไปแล้วนะฮะ อยู่อันดับรั้งท้ายไปแล้ว <laughs> ฝุ่นไม่มี มีแต่ลมช่วงนี้ลมพัดไปแล้วฮะ ชื่นใจ <laughs> ฮะลมพัดไปแล้วชื่นใจ ก็รู้สึกดีขึ้นนิดนึงฮะ ไม่ต้องอึดอัดสักเท่าไหร่ วันนี้นะฮะวันนี้ ในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเขาแจ้งเกี่ยวกับเรื่อง สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศนะฮะที่โรงเรียนสิงห์บุรีครับอยู่ที่ตำบลบางมันนะอำเภอเมืองนะฮะปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีค่าวันนี้นะฮะ 50.9 ไมโครกรัมนะฮะต่อลูกบาศก์เมตรโอ้ว้าว ถือว่าเป็นปริมาณน้อยนะจ๊ะจากที่เราทำประวัติศาสตร์กันมา100 กว่า
Crazy, all you gotta do is just meet me at the
ก็ขอความร่วมมืองดเผาช่วงนี้นะฮะแล้วก็งดกิจกรรมนะที่จะส่งให้ผลให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองครับ วันนี้ฮะเช็คได้เลยกับเงินหมื่นนะฮะเข้าบัญชีผู้สูงอายุแล้ววันนี้นะฮะรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังครับโอนเงินนะฮะ โอนเงินสนับสนุน 10,000 บาทผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครับเฟส 2 ให้กับกลุ่มผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยจะมีการโอนเงินผ่านฝากนะ ใครที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับซึ่งมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 3,020,000 คนนะฮะในวันนี้นะฮะก็จะมีการจ่ายไปแล้วนะจ๊ะ ดูเลยเช็ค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 กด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 นะ ลืม password ก็ นั่นแหละฮะ แก่ <laughs> คนที่ลืม password ก็ นั่นแหละครับคือคนที่แก่ฮะ แล้วทำไงล่ะ <laughs> หาทางช่วยไม่ได้เลยนะฮะ ครั้งที่1ครับนะฮะวันที่28กุมภาพันธ์นะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จนะครั้งที่แรกก็จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำนะ อีกครั้งอีก3ครั้งครับได้แก่วันที่1ครั้งที่1 28 กุมภาพันธ์นะฮะผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะฮะภายในวันที่25 กุมภาพันธ์นะฮะ แล้วก็ครั้งที่2ครับ28 มีนาคมครับผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนไม่เกิน25 มีนาคมและครั้งที่3วันที่28 เมษายนครับผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่เกินวันที่23 เมษายนครับทั้งนี้หากจ่ายอีก3ครั้งครบแล้วนะจะยุติการจ่ายเงินก็ถือว่าผู้มีสิทธิ์ไม่ประสงค์จะรับเงินโครงการนะครับนะ <laughs> นะ ไอคนบอกว่าไม่รับก็ไม่รับอ่ะก็ตามนั้นแหละฮะไม่รับก็ไม่รับ
Game start. Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
มาดูต่อข่าวนี้กันดีกว่านะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะเสด็จพระราชดำเนินในพิธีบายศรีทูลพระขวัญนะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2567 ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อวันที่ 26 มกราคมนี้ผ่านมาครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่โดยระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีการแสดงรำฟ้อนนะฮะจากสตรี ชาวเชียงใหม่จำนวน 900 คนครับถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของ ประเพณีโบราณของชาวล้านนานะฮะพิธีบายศรีทูล พระขวัญนะฮะจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือนะ 5 สกุลณ เชียงใหม่ มีณลำพูนณลำปางณน่านและณเชียงตุงครับมูลนิธินะฮะนวราชดำริ อนุรักษ์ฝ่ายเหนือและ จังหวัดเชียงใหม่ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในอดีตเจ้าฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จ แด่พระมหากษัตริย์ และพระบรม วงศ์นะฮะเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี อาทิ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2469 พระราชายา เจ้าดารารัศมี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพายัพณพลับพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพปัจจุบันคือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์และเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2501 จังหวัดเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาส เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ภาคเหนือและเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกในรัชกาล การจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญเป็นเสมือนเครื่องแห่งการถวายพระเกียรติที่แสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้แสดงออกต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาตลอด จบข่าว นะฮะกับอีกหนึ่งข่าวนะครับนี่นะฮะ ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะฮะ จากในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีด้วยฮะ
Kissy face, kissy.
มาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับนะฮะพาณิชย์จังหวัดนะจัดกิจกรรม เชื่อมโยงนะการจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์และสัตว์น้ำครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีน 2568 ครับ
Me like I need you now.
เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมานะฮะจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีครับร่วมกับทางเทศบาลเมืองสิงห์บุรีจัดกิจกรรมพาณิชย์สืบสานเทศกาลตรุษจีนครับโดยการเชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์และสัตว์น้ำในช่วงของ เทศกาลตรุษจีนปี 2568 ระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 มกราคม 2568 ณ ตลาดสดของเทศบาลเมืองสิงห์บุรีอำเภอเมืองสิงห์จังหวัดสิงห์บุรีโดยนำสินค้ามาจำหน่ายในราคาประหยัดนะฮะซึ่ง ต่ำกว่าท้องตลาด 20% ครับจำนวน 3 รายการได้แก่ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคา 100 บาทต่อแผงจากราคาปกติอยู่ที่ 125 บาทต่อแผง เนื้อหมู 3 ชั้นราคา 150 บาทนะจากปกตินะฮะอยู่ที่ 180 บาทต่อกิโลกรัม และก็ไก่สดทั้งตัวรวมเครื่องในราคา 80 กิโลกรัมนะฮะจากราคาปกติ 100 บาทนะฮะต่อกิโลกรัมทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการรวมทั้งลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนผู้บริโภคในช่วงของเทศกาลตรุษจีน จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวครับมีประชาชนผู้บริโภคในพื้นที่ให้ความสนใจและก็มาซื้อสินค้าจำนวนทั้งสิ้น 220 รายครับ มูลค่าการจำหน่ายทั้งสิ้น 59,500 บาทครับสามารถลดค่าครองชีพได้นะถึง 13,000 บาทครับคิดเป็นร้อยละ 17.93% นะฮะโอ้
Tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me.
อีกหนึ่งข่าวยังไม่จบนะฮะ <laughs> เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะเลือกตั้งในส่วนของสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะ1 กุมภาพันธ์ครับกระทรวงแรงงานประกาศนะฮะนายจ้างอำนวยความสะดวกนะฮะต่อลูกจ้างนะรัฐและเอกชนครับไปใช้สิทธิ์ไม่ถือว่าเป็นวันลาหรือว่าวันหยุดนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับกำหนดให้วันที่1นะฮะวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ครับเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะสอบต.และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกอบจ.นะฮะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับจึงได้ออกประกาศขอความร่วมมือนะนายจ้างสถานประกอบการ และสถานประกอบกิจการนะอนุญาตให้ลูกจ้างเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ณหน่วยเลือกตั้งผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะที่มีชื่ออยู่โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือว่าวันหยุดนะฮะเพื่อให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ทำงานนอกพื้นที่ ตามทะเบียนบ้านของตนนะสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ โดยสะดวกครับและก็ไม่ ไม่เป็นการขัดขวางหรือไม่ให้ความสะดวกผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้าง ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับนะถ้ามีการขัดขวางทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องเตรียมบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่มีที่ทางราชการออกให้ครับโดยมีรูปถ่ายและก็ เลขบัตรประจำตัว13หลักด้วยนะฮะ ไปด้วยนะครับนะฮะ ทางด้านรองโฆษกสำนัก นายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ครับได้กำหนดให้วันที่เสาร์นะฮะวันเสาร์ที่1กุมภาพันธ์2568ครับเป็นวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงานได้ออกประกาศขอความร่วมมือนายจ้างสถานประกอบการอนุญาตให้ลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบกิจการเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งณ หน่วยเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะมีชื่ออยู่โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุด อาจกำหนดให้ลูกจ้างสามารถหยุดงานหรือปรับเวลาทำงานเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามกฎหมายเลือกตั้งสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สามารถแจ้งเหตุนะฮะ ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ช่วงก่อนวันเลือกตั้ง7วันครับก็คือวันที่25ถึงวันที่31มกราคมและหลังเลือกตั้ง7วันก็คือวันที่2ถึงวันที่8กุมภาพันธ์ครับตามแบบฟอร์มที่แจ้งไปในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ หรือทำเป็นหนังสือนะฮะซึ่งอย่างน้อยต้องระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนนะฮะ ที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านให้ชัดเจนครับพร้อมทั้งแจ้งเหตุอันสมควรโดยผ่านช่องทางครับคือ 1. ยื่นต่อทะเบียนอำเภอหรือในทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมี เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะ 2. ทำได้โดยหนังสือมอบหมายให้กับบุคคลอื่นไปยื่นแทน และก็ 3. จัดส่งไปรษณีย์นะฮะ 4. แจ้งเหตุผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ www.ect.go.th หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับแจ้งผ่านนะฮะทางเว็บไซต์ของสำนักงานบริหารการทะเบียนมท.นะฮะเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ทำงานนอกพื้นที่ ทะเบียนบ้านนะฮะของตนสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้โดยสะดวกครับและก็เพื่อ การออกเสียงลงคะแนนเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ขัดต่อพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2568 มาตรา 117 ที่กำหนดบทลงโทษผู้บังคับบัญชาหรือว่านายจ้างหากขัดขวางนวงเหนียวหรือไม่ให้ ความสะดวก ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้างไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยไม่มีเหตุอันสมควรมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็ ฝากข่าวไว้ด้วยนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวในส่วนของ ฝากข่าวแจ้งข่าวนะฮะอ่ะ <laughs> นะเด้งดังลายเด้งอยู่นั่นแหละนะ
Game, game, game start.
อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะฮะสำหรับในส่วนของ ถ้าสมมติบัตรประจำตัวหมดอายุก็สามารถใช้ได้นะครับใช้ได้นะฮะ และก็ ใช้ได้ในส่วนของหลักฐานแบบออนไลน์นะฮะผ่านแอปพลิเคชันไทยดีนะฮะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถใช้ได้นะครับ
Come give me
รวมไปถึงแอปพลิเคชันในส่วนของDLTQ นะฮะ Racing ใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันในส่วนของบัตรคนพิการด้วยนะครับมา
Meet me at the
เลือกตั้งอบจ.1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับลูกจ้างรัฐเอกชนไปใช้สิทธิ์นะฮะไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดนะฮะ ฝากข่าวบอกคนต่อในจ้างด้วยนะจ๊ะ
Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night.
จบข่าววันนี้จบข่าว <laughs> จริงจิงเกิลได้มาซะอย่างนั้นนะฮะจบข่าวรายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้จ้า
ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชน ผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรี ได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ FM 103 MHz